สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ในช่วง 2-3 วันนี้คงไม่มีเรื่องใดที่มีการพูดถึงมากที่สุดเท่ากับเรื่องร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่เกี่ยวกับสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อว่าในที่สุดจะออกมาแบบไหนแบบหาร 100 หรือหาร 500 อย่างไรสวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ดเพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณก็ดี สิ่งที่สังคมกำลังจับตามอง คือบรรดาสมาชิกรัฐสภา คือสว และสส จะเลือกใช้วิธีการแบบไหน เพื่อให้ได้สูตรที่ตัวเองต้องการ หรือคิดว่าฝ่ายตัวเองจะได้เปรียบคู่แข่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งจะว่าไปแล้วเป็นเรื่องผลประโยชน์ของพวกนักการเมืองล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับชาวบ้านมากนักซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวจะเข้าสู่การพิจารณาในการประชุมวันที่ 10 สิงหาคมนี้ โดยจะต้องพิจารณาให้เสร็จภายในวันที่ 15 สิงหาคม ตามกำหนด 180 วัน ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องพิจารณากันคือเกมที่แต่ละฝ่ายนำมาใช้เพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้ตามต้องการ ถือว่ามีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน เพราะหากจะกล่าวว่าแต่ละฝ่ายต้องการในสิ่งที่เรียกว่าตัวเองได้ประโยชน์ เช่นต้องใช้สูตรหาร 100 หรือ 500 อาจไม่ใช่เรื่องผิด หากใช้มติโหวตในสภา แต่สำหรับการใช้วิธีล่มสภา หรือสั่งให้สสและสวบางกลุ่มไม่เข้าประชุมหรือไม่แสดงตนเพื่อให้องค์ประชุมไม่ครบจนทำให้กฎหมายต้องตกไปด้วยเกินกำหนดเวลา 180 วันนั้น ถือว่าใช้วิธีการที่สกปรกสมควรประณามไม่ให้เกียรติชาวบ้านและยังทำลายสภาจนป่นปี้อีกด้วย หากย้อนกลับไปย่อมทราบกันดีว่าในวาระที่2สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อได้พลิกจากหาร 100 กลับมา 500 โดยเสียงส่วนใหญ่กลับมาเทเสียงใหม่แต่กลายเป็นว่าชั่วระยะเวลาเพียงไม่กี่วันให้หลังก็เกิดมีข้อมูลใหม่ทำให้อยากกลับมาใช้สูตรหาร 100 อีกครั้งการพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้ทำให้ชาวบ้านตั้งคำถามว่าระบบคิดหรือสติปัญญาของสมาชิกรัฐสภาไทยเป็นแบบไหนกันแน่ถึงได้เปลี่ยนแปลงชั่วข้ามคืนโดยไร้บรรทัดฐานไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แน่นอนว่าสูตรหาร 100 สำหรับพรรคเพื่อไทยที่พวกเขายืนยันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าต้องการแบบนี้ เพราะเชื่อว่าได้เปรียบจนมีความฝันว่าจะชนะแบบแลนด์สไลด์ วางเป้าหมายข้ามช็อต พานายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับบ้านกรณีนี้พรรคเพื่อไทยก็ยอมทำทุกทางเพื่อให้ได้ตามต้องการ ซึ่งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมายอมรับว่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้กลับไปเป็นแบบเดิมที่พรรคเดินมาตั้งแต่ต้น แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ว่าจะออกมาสูตรไหน ฐานสนับสนุนของพรรคนี้ก็คงไม่เปลี่ยน ขณะที่พลังประชารัฐนาทีนี้ถือว่ามีแต่เสียไม่มีได้หรือเสมอตัว เพราะจะกลายเป็นพวกโลเลหาแก่นสารไม่ได้ ซ้ำร้ายถูกชี้หน้าไปแล้วว่าสมคบกับพรรคเพื่อไทย หัวกับทักษิณเพื่ออำนาจเฉพาะหน้า ซึ่งทุกสายตาเวลานี้จ้องไปที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคว่ากำลังรอส้มหล่นเป็นนายกแทนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หากเกิดอุบัติเหตุในเรื่องนายก 8 ปีในวันที่ 24 สิงหาคมนี้ โดยจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคใหญ่บางพรรคและกลุ่มสวโหวตให้เป็นนายกคนนอกบัญชี ซึ่งในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตรก็ยังกล่าวแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าไม่รู้ว่าในอนาคตจะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ ให้ผลเลือกตั้งออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ส่วนเรื่องเกมล่มสภาในวันที่ 10 สิงหาคมนั้นไม่ใช่เรื่องโคมลอย เพราะแม้กระทั่งนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็ยังยอมรับเองว่าได้ยินเรื่องแบบนั้นจริง โดยกล่าวว่าอย่าเพิ่งไปสมมุติเอาไว้ให้ล่มก่อนแล้วค่อยถาม ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้มีบางฝ่ายแสดงเจตนาเพื่อไม่ให้ครบองค์ประชุม กรณีนี้เป็นเรื่องของสมาชิก แต่ในส่วนสภาตนได้หารือกับนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา และผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบว่าในส่วนของสภาก็ต้องทำหน้าที่และต้องมีการประชุมให้ถึงที่สุด หมายความว่าจะผ่านหรือไม่ก็ตาม เราต้องทำให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่ากฎหมายต้องเสร็จภายใน 180 วัน ดังนั้นจึงเป็นความจำเป็นที่ต้องพยายามใช้เวลาที่มีอยู่ทำให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สมาชิก แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละฝ่าย แต่เดิมอาจไม่ค่อยรู้ว่าสาเหตุจากอะไร แต่ครั้งนี้ชัดเจน เพราะมีสมาชิกบางฝ่ายแสดงความเห็นชัดว่าไม่ประสงค์จะให้กฎหมายผ่าน โดยให้ระยะเวลาเกิน 180 วัน เพื่อนำร่างกฎหมายเดิมที่รัฐสภาเสนอมาใช้ เมื่อถามว่าการที่สส.ประกาศเจตนารมณ์ชัดว่าจะไม่เข้าร่วมประชุมรัฐสภาจะกระทบจริยธรรมการทำหน้าที่หรือไม่ เพราะเป็นการขาดลาโดยไม่จำเป็นนายชวนกล่าวว่าเรื่องการขาดประชุมก็มีการพูดถึงว่าวันดังกล่าวเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งในวันประชุมวิป3ฝ่าย นายนิโรธสุนทรเลขา สส.นครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานวิปรัฐบาล ได้พูดเรื่องนี้ ซึ่งที่ประชุมส่วนใหญ่ก็เห็นว่าไม่ใช่เหตุผลที่จะนำมาเปลี่ยนวันประชุม ตอนเสนอมีการเปลี่ยนวันประชุมร่วมรัฐสภาจากวันที่ 10 สิงหาคมเป็น 11 สิงหาคม แต่ที่ประชุมวิป3ฝ่ายไม่เห็นด้วย จึงให้วันที่ 11 สิงหาคม เป็นวันประชุมรัฐสภาตามปกติ เนื่องจากมีวาระกระทู้ถามและการแปรยติต่างๆที่ค้างอยู่ หากพิจารณาจากความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้น ทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 10 สิงหาคม จะเกิดสภาล่มแน่นอน นั่นคือถูกทำให้องค์ประชุมไม่ครบ และทำให้ร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งตกไป และต้องย้อนกลับไปใช้ร่างเดิมสูตรหาร 100 ที่เสนอโดยรัฐบาลก่อนหน้านี้ หากออกมาในรูปแบบนี้สำหรับเพื่อไทยก็คงแฮปปี้สมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ รวมทั้งมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพวกเขาได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันสำหรับพรรคพลังประชารัฐน่าจะได้รับผลทางตรงข้าม เพราะจะเสียหายในสายตาชาวบ้านที่นอกจากไร้จุดยืนร่วมทำลายภาพลักษณ์ของสภา ขณะเดียวกันเมื่อถามว่าจะได้ประโยชน์จากสูตรดังกล่าวก็ยังไม่มีความชัดเจนเมื่อเทียบกับพรรคเพื่อไทย เพราะหากบอกว่าจะเน้นเฉพาะสสเขตก็อาจได้รับผลไปอีกแบบก็ได้ เพราะถึงอย่างไรการเลือกตั้งย่อมมีกระแสเป็นตัวหนุนแต่ถ้ามั่นใจว่ากระแสบิ๊กป้อมแน่นปังก็โอเค อย่างไรก็ดี หากมองอีกมุมหนึ่งจากสายตาภายนอกก็ยังมั่นใจว่างานนี้พรรคพลังประชารัฐมีแต่เสียไม่มีได้ หรือเสมอตัวเลยแม้แต่น้อย ขณะที่พรรคเพื่อไทยกำไรล้วนๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์